อันนี้บ้านหยังครับนี่ บ้านโนนก่อบ่ครับ โอ้ เขาเจ้าก็พากำลังขุดมันพี่น้อง มันหัวก็งามพี่น้องเบิ่ง มีแต่คนแนม บางคนก็งงว่าไผน้อมาถ่ายรูปถ่ายคลิป นี่เขาก็จะขุดกองไว้มีแผนกตัด ตัดแล้วก็เอาใส่กระสอบ ใส่กระสอบถ่ารถไถรถแทรกเตอร์มายกครับ ใส่รถบรรทุก มาหานางเอกครับ
มาแม่มีเพลง มาหานางเอก
อันนี้ถือว่างามอยู่บ่ครับพี่
บัวจ้ะ
บ่งามบ่
บัว มันเน่าพอ
โอ้ มันหัวน้อยๆเน่าๆก็มีเนาะ ผมว่าสิไปบ้านโนนก่อแวะ ข้างทางเห็นพี่น้องเขาขุดมัน ถ่ายบรรยากาศจักหน่อยครับ โอ้ เดี๋ยวนี้โลจักบาทน้อครับมันนี่
80
โอ้ ฮ้อนกว่าสิได้แต่ละบาทเนาะ แต่ละบาท เงินก็หายากเนาะสมัยนี้เนาะ ปลูกมัน เป็นแต่ราคาก็บางหัวก็เน่าก็มี บางหัวนั่นเน่านะพี่น้อง พู้นครับแผนกขน ทางนี้ก็ขน ปุ่นก็แผนกขุด อันนี้รถไถหรือว่าคนขุดครับนี่
เอารถไถแล้วก็คนดึงค่ะ
รถไถก่อน อ๋อ
บัดนี้รถไถเพิ่นก็สิมายุกเอาศพ
ครับ ไปเบิ่งแผนกงัดกัน แผนกงัด นี่บ่ทันได้เซตกล้องเดะนี่มันเอาโทรศัพท์ถ่ายเอา เสียงอาจสิบ่ค่อยชัดปานใดเด้อพี่น้อง โอ้ รถไถขุดต้องดึง โอ้ นั่นเน่าเนาะพี่น้อง โอ้ เสียดายเด้ ที่ปลูกนี่ก็ว่าบ่ได้ได้ทุกต้นเดะครับ ประมาณ 10% บ่ที่เสียครับ โอ้ ติดวิทยุเรียบร้อย ม่วนเนาะ <laughs> เปิดเพลงฟังไปนำ <laughs> มุมนี้สวยงามครับพี่น้อง ใบไม้ต้นยางพารากำลังเปลี่ยนสี จากสีเขียวเป็นสีแดงๆ สีส้ม อีกจักหน่อยก็ผลัดไป แล้วก็จะเอาใบใหม่ออกมาครับ สองข้างทาง เป็นสวนยางพาราทั้งนั้นเลย 100% นี่สวนยางพาราประมาณ 90% ครับ แต่สวนมันสำปะหลังประมาณ 10% แต่ก็บ่ค่อยเห็นสวนมันปานใด ส่วนมากเลยยางพาราครับ บรรยากาศเส้นทางไปบ้านโนนก่อ ตำบลโนนก่อ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง สองข้างทางก็จะออกเป็นสีสันเนี่ยครับ สีน้ำตาล สีแดง สีส้มๆ เส้นทางไปบ้านก็ดีแล้วครับ สมัยแต่ก่อนก็น่าสิเป็นทางแบบทางแดงคือกันแถวนี้ อู้บรรยากาศดีหลาย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางเหนือ พี่น้องภาคอีสาน พี่น้องไทยลาว และพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศครับ มื้อนี้มาเลาะทางบ้านเหล่าคำกับป้ายหมู่บ้านเพิ่น บ้านเหล่าคำหมู่ที่ 5 ตำบลโนนก่อ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นหมู่บ้านที่อยู่ค่อนข้างไกลครับ ไกลจากตัวอำเภอสิรินธรเลย จากหมู่บ้านนี้ไปอำเภอสิรินธรก็ประมาณ 30 กว่ากิโลเมตร การเดินทางก็จะค่อนข้างไกลนิดนึง เพราะเป็นหมู่บ้านที่อยู่เส้นทางยุทธศาสตร์ เส้นทางเลาะตะเข็บชายแดนไทยลาว นับจากบ้านพระลานชัยเข้ามาอีกประมาณ 10 กิโลเมตรครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งในหมู่บ้านพร้อมกันเพราะว่าผมก็มาเทื่อแรกคือกันบ่เคยมาคือกันครับพี่น้อง บรรยากาศนี่ครับ ค่อนข้างเงียบเหงา เงียบๆอีหลี อันนี้เป็นวัด เหล่าคำ บรรยากาศว่าแม่นนั้น <laughs> ข้อยอยู่ประเทศลาวเนาะพี่น้อง บรรยากาศอีหลีมันได้ฟีลอีหลีครับนี่ใครแน่แต่ว่าทางมันดีนะพี่น้อง ทางดีแล้ว ถ้าเป็นทางแบบดินแดงนี่เข้ากับบรรยากาศได้แน่ทางพุ่นครับทางลุ่มพุ่นนะครับ เส้นทางไปริมเขื่อนสิรินธรบ้านเหล่าคำครับ โอ้บ้านเขาเจ้างามเนาะ อันนี้เป็นโรงเรียนนะพี่น้อง โรงเรียนบ้านเหล่าคำ บรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบ บ่ค่อยมีผู้มีคนเลย นี่ครับทางไปเขื่อนก็จะเป็นทางแดง คล้ายทางไปไร่ไปสวนนะครับพี่น้อง ระหว่างสองข้างทาง ก็ยังมีบ้านเรือน มีสวนมันสำปะหลัง ลมค่อนข้างแห้งเลยเด้อครับพี่น้อง ลมแห้งในจักหน่อย สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศริมเขื่อน ว่าเป็นแนวใด ริมเขื่อนที่งามคือจังบ้าน โนนคูน บ้าน ดอนโจดดอนงัวบอแล้วก็บ้านโนนกอก็งามเด้อครับพี่น้อง ริมเขื่อนสิรินธร ระหว่างทางมาเขื่อนนี่ก็ยังมีเสาไฟฟ้ามีหยังครบทุกอย่างครับ เพียงแต่ระบบน้ำอาจสิต้องเจาะ อยู่พื้นที่ของไผของมันครับ มาฮอดริมเขื่อนสิรินธรแล้วครับพี่น้อง ป๊าดโต ตะโกนพร้อมกันว่า วิวสัน มันบ่มีชายหาดพี่น้อง ชายหาดบ่มีเลย แต่ก็เป็นนี่แหละเป็นหญ้าเป็นหยังแบบนี้แหละครับ ริมเขื่อน ทางพู้นน่ะสิเป็นบ้าน หยังเนาะบ้านนั้น บ้านอิหยังเกาะ ทางพุ่นน่ะบ้านนั้น บ้านปลาเล่าน่าสิเป็นบ้านปลาเล่าไปทางพุ่นแหละครับทางพุ่น แล้วก็ไปทางโซนพุ่นไปหน้าเขื่อนครับ ไปหน้าเขื่อนสิรินธร ไปทางพุ่นกะ ถ้าจำบ่ผิด ถ้าจำไม่ผิดตรงนู้นน่าจะเป็นบ้านโนนคูนพี่น้อง น่าจะเป็นบ้านโนนคูน บ้านโนนคูนอยู่ตำบลโนนกาหลง อำเภอพิบูลมังสาหารครับ คนละฝั่งกัน ส่วนทางพุ้นจะเป็นอำเภอสิรินธร แล้วก็ไปแจทางนี้ครับ เลยเกาะนี่ไปอีก เข้าไปทางพุ้น อย่าไปทางเขตอำเภอบุณฑริก เพราะว่าเขื่อนสิรินธรมันกินอยู่สามอำเภอ อำเภอสิรินธร อำเภอบุณฑริก แล้วก็อำเภอพิบูลมังสาหารครับ แต่ริมเขื่อนของบ้านเหล่าคำบ่ค่อยงามปานใด เพราะเป็นหญ้าเป็นหยัง ทิวทัศน์บ่มีชายหาดนะครับพี่น้อง แต่ไปทางบ้านโนนคูนบอกเลยว่า บ้านโนนคูนนี่งามสุดๆเลย บ้านโนนคูน แล้วก็ไปทางพู้นไปบ้านโนนก่อ จะอีนี่ไปอีกไกลเติบอยู่ครับ บ้านโนนก่อกะริมเขื่อนกะงามคือกัน แล้วก็ออกไปทางหน้าเขื่อนสิรินธร ไปทางช่องเม็ก ถ้าสิให้งามเด้อพี่น้อง ถ้าเป็นเขื่อนสิรินธรถ้าให้งามตอนแลงชมตะวันตกดินนี่ต้องไปหาดแสนตอ หาดแสนตอจะอยู่ทางอันตรงข้ามกับเขื่อนสิรินธรทางช่องเม็กครับ จากช่องเม็กมาแล้วถ้าไปทางอำเภอบุณฑริกเนาะ มันสิพ้อสามแยก เฮาก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาไปช่องเม็ก เลี้ยวซ้ายเฮาก็เข้าไปทางหาดแสนตอได้ เพราะมีความงามเลยครับ ตอนเย็นเบิ่งตะวันตกดินนี่ มันจะเห็นเขื่อนสิรินธรกว้างแบบจั่งใดล่ะ กว้างแบบสุดลูกหูลูกตาเลยครับ แต่โซนนี้มันก็จะเป็นโซนแบบเป็นแหลมเป็นหยัง เป็นเกาะเป็นหยังเข้ามาแหน่ เป็นป่าเป็นแหน่ครับ เฮากลับออกจากโรงเรียนมา ไปทางในหมู่บ้านต่อครับพี่น้อง โรงเรียนบ้านเหล่าคำจะออกมาทางเขื่อนนิดนึง สิไกลออกมาจากหมู่บ้านแล้วครับ อันนี้เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านเหล่าคำ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนก่อ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีครับ โอ้ ประเทศคล้ายๆเรือลักษณะเล็กๆ นิดหน่อย บ้านเรือนก็แบบนี้แหละครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างบ่มีผู้มีคน เพราะว่าเขาเจ้าก็พากันไปไฮ่ไปสวนเบิด ตอนนี้เวลาบ่ายโมงกว่าๆ ครับ บ่ายโมงแก่ๆ มันกำลังเห็นต้นปาล์มอยู่ต้นหนึ่ง ต้นปาล์ม ต้นตาล โอ้ ต้นบักพร้าวนี่สูงขนาดสองต้น คือสิหลายปีเติบเลย รถน้อยๆ ตะปอตะปอคือจั่งรถอันญี่ปุ่น รถทางประเทศลาวนะครับพี่น้อง ล้อน้อยๆ นะ ในหมู่บ้านก็เป็นถนนคอนกรีต บ้านเรือนก็ออกห่างๆแหน่บ่ค่อยแออัดปานใดครับ บ้านไม้ก็ยังมีให้เห็นหลายบ้าน อันนี้เป็นศาลาการประเรียนหมู่บ้าน ศาลากลางหมู่บ้าน ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อเสียงแหบๆบ่ค่อยมีเสียงครับเพราะว่า บ่สบายครับช่วงนี้อากาศหนาวหนาว อากาศหนาวนี่เป็นโรคแพ้อากาศ อุณหภูมิยามเช้าก็7องศา8องศา ไปเส้นทางนี้ครับ เงียบอีหลีตัวละพี่น้องเงียบ บ้านหลังนี้กำลังเฮ็ดใหม่โอ้ทรงโมเดิร์นแบบนี้งามเนาะ เฮ็ดเรือนต้องมีหน้าบ้านต้องมีระเบียงหน้าบ้านพี่น้องเอาไว้พักผ่อน เห็นมันบ้านโมเดิร์นหลายบ้านแล้วแบบระเบียงหน้าบ้านบ่มีนะครับ เวลาถอดรองเท้าลงหยังก็ตากแดดตากฝน ถ้ามีระเบียงมันจะมีหม้องนั่ง หม้องอยู่หม้องพัก บ้านหลังนี้บ้านทรงไทยงามแล้วเสาสูงขนาด โอ้ งามเลยพี่น้อง ก็บ้านใหม่เขาเจ้า ทางพุ้นแดงๆน่าจะเป็นวัดครับ มีฮอดร้านอาหารตามสั่ง บ้านเหล่าคำจะอยู่ค่อนข้างไกลนิดนึงครับพี่น้องถ้าไปจากบ้านเหล่าคำไป ทางตัวอำเภอสิรินธรเลยนั่น ประมาณ30กิโลเมตร มันค่อนข้างไกลครับ อันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมันเป็นประปาหมู่บ้าน วัดกำลังสร้างใหม่ประตูโขงกำลังเฮ็ดใหม่เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งวัด จักหน่อยก่อนครับ เข้าไปได้บ่ ลอดเข้าไปได้อยู่ครับ โอ้คือมัน บ่แม่นประเทศลาวนะพี่น้องค่อยมา วัดทางประเทศลาวแนวนี้ล่ะ ขอโทษขออภัยนะครับบ่ได้เปรียบเทียบนะครับ บรรยากาศมันคือ อันถ้าพูดเป็นกุฏิเป็นหอระฆังเป็นอันนี้เป็น วิหารหรือศาลาการประเรียน พี่น้องเบิ่งภูมิประเทศติล่ะมันทรงคล้ายๆเด้ครับ ทรงคล้ายๆเลย ผมไม่ค่อยอยู่ปั๊มจำปาสักรถ <laughs> เป็นแนวนี้ตัวละครับพี่น้องนี่บรรยากาศ วัดทางประเทศลาวก็ในแนวนี้ล่ะคล้ายๆกัน อีสานกับลาวมันก็มีความคล้ายๆกันนะครับพี่น้อง พอไปทางนี้ก็เป็นบ้าน เดี๋ยวไปเบิ่งซอยนี้กันจักหน่อยครับ ซอยนี้เป็นถนนค่อนถนนหินคุก หินคุกแล้วมีบ้านคนอยู่บ่น้อทางนี้ น่าสิมีบ้านคนอยู่ ด้วยความที่เป็นบ้านที่ค่อนข้างไกล จากปากทาง <coughs> เส้นทางหลักเลย ถนน 2396 ตรงสามแยกบ้านพระลานชัยเข้ามา 10 กิโลครับบ้านเหล่าคำนี่ไปบ้านโนนก่อประมาณ 13-14 กิโล ผมขับรถมาโดนเติบอยู่เด้ครับ ผมขับมอเตอร์ไซค์เข้ามา โอ้ อันนี้เฮ็ด เฮือนอยู่กลางต้นไม้เลย บรรยากาศค่อนข้างเงียบครับ บ่มีผู้มีคนอีกจักหน่อยหน้าแล้งคักกว่านี้ หน้าแล้งแฮ่งบ่มี คนออกมาข้างนอกเลยเพราะว่าร้อน ตอนนี้เวลาบ่ายโมงกว่าๆแก่ๆอากาศก็บ่ค่อยร้อนปานใดครับขับมอเตอร์ไซค์ก็ยังรู้สึกว่า หนาวๆอยู่ ไปทางใดได้อีกน้อนี่ น่าจะไปได้หลายทางอยู่ครับ ไปทางพุ่นกันต่อ โอ้เส้นนี้ก็มีคนอยู่กันหลายเนาะ นี่บ้านไม้ทรง เก่าแบบนี้ก็ยังมีให้เห็นหลายครับ <coughs> เสียงก็บ่ค่อยมีเวลาเว้าออกไปเสียงก็แหบแหบ โอ้มาพ้อทางนี้แล้วทางดำ มารีวิวพ้อทาง ดำนะครับทางดีแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นทางลักเข้ามาในหมู่บ้านครับ ได้สังเกตบ้านเหล่าคำเพิ่นจะปลูกบ้านอยู่ห่างๆเด้อพี่น้อง บ่ค่อยแออัดคือจั่งหมู่บ้านอื่นเดะ นี่บ้านจะอยู่ห่างๆแบบนี้แหละครับ อยู่ห่างๆ ข้าวปุ้นวันนี้ข้าวปุ้นซาวเปิดไหมไม่เปิด ข้าวปุ้นซาว มาทางบุรีก็ต้องกินข้าวปุ้นซาว ข้าวปุ้นซาวนี่เป็น อาหารหลักเลยครับของคนทางอำเภอบุณฑริก ออกมาทางนี้แล้ว มาพ้อสามแยก หมาแม่ลูกน้อย ถ้าเราตรงไปเลยสิไปบ้านโนนก่อ บ้านโนนก่อ เลี้ยวไปทางนี้ก็เป็นบ้านเดี๋ยวไปดูก่อนซอยนี้ก่อน โอ้ได้บรรยากาศสุดๆพี่น้อง ขับรถมาถ่ายวิถีชนบท อีสานบ้านเฮา นี่บ้านจะอยู่ห่างๆห่างๆนี่พี่น้องเนาะ ถ้านับบ้าน หมู่บ้านเลยหลังก็บ่หลายปานใดบ่หลายหลังปานใดแต่ว่า บ้านมันสิอยู่ห่างๆห่างๆ ถ้าพูดกันน่าสิไปลงไปเขื่อนได้เขื่อนสิรินธรครับ นี่เพิ่นกำลังกัน ไปใส่เบ็ด โอ้น่าสิลงไปเขื่อนได้อีก ไปทางนี้ก็แม่นทางนี้ก็ซอยไปหมู่บ้าน โอ้โอ้ งัวไล่กินอิหยังเลยกินต้นกล้วย <coughs> โอ้บักหมี่ บักหมี่คืองามแต่ มะม่วงก็เต็มต้นเลยช่อมัน อันนี้น่าจะเป็นร้านข้าวปุ้น ข้าวปุ้นซาว ทางอำเภอบุณฑริกก็มีหลายทางอันสิรินธรพิบูลมังสาหารก็หลายในตัวเมืองอุบลก็มีอยู่ครับเคยเห็นอยู่ ถ้าเราตรงไปนี่สิออกบ้านพระลานชัย ถ้าเลี้ยวซ้ายไปนี่ไปบ้านโนนก่อครับ เราสิไปบ้าน พระลานชัยแหละครับทางออกไปบ้านเรา ไปทางอำเภอบุณฑริก สองข้างทางก็ยังมีบ้านอยู่แต่ว่ามีบ่หลาย <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องไอผมไอ <coughs> อู้บ่ทันกกนี่มีลูกอยู่บ่นี่ มีอยู่มีบักหลายเลยทัน จิ้มเกลือนะพี่น้องบ่ทันนี่ จิ้มพริกเกลือนี่อู้ยแซ่บแซ่บ นี่ทางออกมารอบนอกแล้วครับบ้านคนจะอยู่ห่างๆแหน่ ตรงนี้เขาเข้าไปซอยนี่ก็ไปได้อีก นี่น่าจะเป็นป่าชุมชนเขาเจ้า ป่าชุมชนเลย บ่ค่อยอัน คนตัดปานใดเด้แถวนี้ แถวนี้ก็ป่า ต้นยูคาลิปตัส นี่บ้านห่างๆ มันสิคือจั่งอันประเทศลาวเลยพี่น้อง เหมือนอีหลี ไคแน่แต่ว่าทางมันดีนะพี่น้อง ทางมันดีกว่าทางลาวนิดนึง ก็บ่นิดนึงก็หลายแหละ บ้านเฮามันเป็นถนนคอนกรีต ทางลาดยางหมดแล้ว แต่ทางประเทศลาว บ้านก็สิเป็นแบบห่างๆ แล้วก็ถนนทางก็สิเป็นแบบนี้แหละนะ ทางดินทางไงแบบนี้นะครับ อันนี้วัดที่เฮาเข้าซอยมา นี่พี่น้อง ผมให้เบิ่งซอยวัด ซอยวัดมันก็คืออีหลีเด้ วัดนี่ล่ะ เดี๋ยวเทื่อหน้าผมสิไปถ่ายบ้านเหียง เมืองสุขุมา แขวงจำปาสัก ลาวใต้ให้พี่น้องเบิ่งครับ เพราะว่ามันข้ามไปง่าย ข้ามจากช่องตะอูไปเฮ็ดเอกสารไปประมาณ ไปได้ 3 มื้อครับ ไปได้หลายมื้อบ่ได้ ไปแค่ 3 มื้อส่ำนั้น พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางประเทศลาวเป็นจั่งใด ช่วงนี้ล่ะเป็นตาเบิ่งครับ หน้าฝนก็เป็นตาเบิ่ง แต่ว่าหน้าฝนนี่ ขับมอเตอร์ไซค์นี่ค่อนข้างลำบากอีหลีครับ ทางพุ้น ตอนนี้เฮาออกมาจากหมู่บ้านแล้วครับ ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งสองข้างทางก่อนที่จะไปฮอดบ้านพระลานชัยอีกเทื่อนะครับ ว่าบรรยากาศสองข้างทางสิเป็นแนวใดครับพี่น้อง ระหว่างสองข้างทางที่เฮาออกมานี่ก็ยังมีบ้านคนเรียงรายอยู่ โอ้ สวนผักเขาเจ้าปลูกหยังน้อ ปลูกบักฮุ่ง ปลูกบักพริก บ้านออกมาอยู่ข้างนอกห่างๆ ครับ มาเฝ้าอยู่สวนยาง สวนมันสำปะหลัง ส่วนมากคนเดี๋ยวนี้สิมา ออกมาทางข้างนอกบ้าน มาเฝ้าสวนยางเจ้าของครับ มาเฮ็ดเถียงอยู่ จริงๆ บ้านเพิ่นก็มีอยู่ในหมู่บ้านแหละครับ เพิ่นออกมาเฮ็ดเถียง ออกมาเฮ็ดก็มาอยู่เลย ถิ่มบ้านข้างในไว้ครับ นี่แหละครับ สองข้างทางก็จะเป็นสวนยางพาราทั้งนั้นเลย ไฮ่มันบ่ค่อยมี แล้วก็มีสวนมะม่วงหิมพานต์ อันนี้จะเป็นลานรับซื้อมันเขาเจ้า ลานมัน ทุกหมู่บ้านส่วนมากสิมีลานมันของเจ้าของอยู่ครับ ก็มีบ้าน บ้านตะเปาะน้อยๆ บ้านใหญ่ หลังบ่ใหญ่ มันจะออกมาอยู่แบบนี้ นี่เตาอบถ่าน โอ้ เขาเจ้ากำลังเซาเมื่อยกัน ยางพารา ไอ้สวนมันสำปะหลัง มื้อเช้ารีวิวถ่ายไปรอบแล้วพี่น้อง มันมาอัน <coughs> ไปนี่มันบ่ได้ว่า ทั้งสวนบ่ได้แม่นว่าสิเก็บ 100% นะครับ มันเน่าก็ประมาณ 20% ในหั้นก็มีต้นทุนอีก มีค่าแรงอีก มีหลายอย่าง โอ้ น้ำที่ใสนะ มีเป็ด มีเป็ดอยู่โตหนึ่ง พี่น้องเห็นบ่ เป็ดมาแต่ไสนี่ คือมาอยู่โตเดียว เจ้าของเขาเลี้ยงอยู่แถวนี้บ่ ระหว่างไปบ้านพระลานชัยครับ ด้านหน้าเฮาเป็นทางดำแล้ว ตอนนี้เป็นทางคอนกรีตผุพัง ก็มีบ้าน มีบ้านตะป้อหลังน้อยๆ อยู่แบบนี้ก็ปลีกวิเวกดีคือกันพี่น้อง ผมเห็นขี้ดินแบบนี้เป็นตาอยากไห้พี่น้อง โอ้ย เป็นตาบ่ได้แฮงความรู้สึกเจ้าของนะ แต่กี้น้อยๆ ผมก็เคยเฮ็ดอยู่ครับ บ่ได้ว่าลืมโตเด้ ตอนน้อยๆ นี่ ก่อนผมสิออกจากบ้านไปเรียนหนังสือ เห็นขี้ดินแบบนี้ อู้ จะแม่นมันได้เงินยากพี่น้อง กว่าสิได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์นี่ บ่แม่นของง่ายๆ เด้อครับ ปลูกมัน บ่ว่าเฮ็ดอิหยังก็ซ่าง ปลูกมันก็ต้องลงทุนซื้อต้นพันธุ์ ค่ารถไถอีก ผู้ใดบ่มีก็ต้องจ้างเขา ผู้ใดมีก็ต้องซื้อน้ำมันใส่อีก ใส่ปุ๋ย บัดนี้ต้องมาเก็บ เบิ่งหญ้า เบิ่งหยัง พ่นยาพ่นหยังอีก เวลาขุดก็ต้องจ้างรถขุด ผู้ใดมีรถก็ไคแน่ ก็มีรถก็ต้องเอาเงินลงทุนคือกันครับพี่น้อง ในรถหั่น รถคันหนึ่งเกือบล้าน ก็ลงทุนไปก่อนก้อนหนึ่ง ผู้ใดบ่มีก็ไปจ้างเขา ก็บ่ต้องลงทุนหลาย เก็บเงินก้อนนั้นก็ไว้ได้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างอยู่ นี่ก็เป็นเถียงเขาเจ้า บ้านเขาเจ้า ทุกอาชีพต้องลงทุนเบิด อย่างผมมาถ่ายเนี่ย ผมต้องมีต้นทุนแล้วครับ ต้นทุนค่าน้ำมัน ค่ากิน ค่าเดินทางหลายๆ อย่างนี่ มื้อหนึ่งก็หลายร้อยอยู่เด้อครับ ค่าน้ำมูกน้ำมันอีก ก็ต้องซื้อกล้องอีก จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตอีก โอ้ ทุกอย่างต้องลงทุนเลยครับ กว่าสิได้หยังแต่ละอย่างบ่แม่นของง่ายครับ นี่เห็นขี้ดินแบบนี้จักสิปลูกอิหยังใหญ่ขนาดอัน ต้นอิหยังก็ต้นยางพารายังคือจั่งบ่งามนี่ โอ้ บรรยากาศแห้งแล้งขนาดพี่น้อง อยากไห้อยู่แล้วอยู่ผู้เดียว ขับรถมาผู้เดียวเหงาเหงา ให้พี่น้องชมบรรยากาศสองข้างทางไปนำ บ่นไปนำครับพี่น้อง เว้าสู่กันฟัง อันนี้เขาก็ยังดีนี่อันสวนยางพารานี่พ่นยาฆ่าหญ้าไปเลย บ่ต้องมาตัดหญ้านี่พ่นยาแล้วก็จบ แต่คือว่ามันก็แลกกับสารเคมีหลายๆอย่างก็มีต้นทุนพ่นยาก็ต้องมีต้นทุน ตัดหญ้าก็ต้องมีค่าน้ำมัน อีทางหลวงหมายเลข2396บ้านพลันชัยอีก4 กิโลเมตรครับจากนี้ไปอีก4 กิโล บ้านพลันชัยเป็น หมู่บ้านที่ติดเส้นทางยุทธศาสตร์เลยครับเส้นทางยุทธศาสตร์ตะเข็บชายแดน ระหว่างบ้านหนองแสงไปฮอดช่องเม็กก็ยังมีอีกหลายหมู่บ้านครับประมาณ 20-30 หมู่บ้านพุ่นละหลายกว่าหั้นพุ่นละครับ อันนี้ ก็เป็นบ้านอีก บ้านเขาเจ้าอยู่สำนักสงฆ์บ่เนาะคือจังมีเจดีย์ อิหยังเลย คล้ายๆสำนักสงฆ์พี่น้อง บ้านก็แม่นอยู่บ่ แต่ทางนี้ก็ทางดีแล้วครับ อาชีพหลักของพี่น้องชาวบ้านเลยครับนี่กรีดยางพาราผู้ใดมีสวนยางให้แน่ ได้ขายยางอาทิตย์ละเทื่อก็ได้เงินนะครับ ได้เงินโอ้ถ้าบ่จ้างเขากรีดนี่ ก็สิได้อยู่ดอกผู้ใดมีหลายก็ได้ 2-3 หมื่น 4-5 หมื่น 50,000 อยู่ดอก ผู้ใดมี <coughs> บ่อยากกรีดเองก็จ้างเขากรีดแบ่งคนละครึ่ง ได้หมื่นเนี่ยก็แบ่งให้คนกรีดอีก 5,000 ของเก็บ 5,000 ใน 5,000 น่ะก็มีต้นทุน ในเรื่องของ ซื้อน้ำกรดแน่ซื้อปุ๋ยแน่ บำรุงรักษาต้นแน่ มันก็มีการลงทุนไปในหันครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่น้องกดติดตามหรือกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นให้กำลังใจบ่าวโจในเด้อพี่น้อง ออกมาเลาะจะได้มีกำลังใจถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง หาบรรยากาศไปเก่าๆวิถีอีสานเก่าๆ แต่ที่แน่นี่คือตอนนี้แห้งแล้งอีหลี ปีพี่เวกนะครับรถมาผู้เดียว ปกติวันเสาร์อาทิตย์จะมีลูกชายมานำครับ นี่กระทั่งเขาไปสวนยางเขา เดี๋ยวให้จอดไต่ต้นใหม่นี่แหละครับพักผ่อนจักหน่อยก่อนเมื่อยล่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ